พี่ไม่เคยคิดจะแต่งงานกับเจ้าประกายรัศมีเลย ว่าแต่เธอ รักไอ้แก่นหรือมะลิอย่างนั้นหรือ ถึงจะเสือกใสให้พี่แต่งงานกับเจ้า เปล่า ไอ้แก่นผมรักอย่างหนอง แล้วมะลิเขามีจดหมายบอกผมมานานแล้วให้เลิกสนใจเขาเสีย เพราะเขากลายเป็นดาราหนังไปแล้ว มีสัญญาต้องแสดงหนังอีกหลายสิบเรื่อง ไม่มีโครงการจะแต่งงานเลย ให้ตัดใจลืมเขาเสีย แล้วเธอลืมเขาได้หรือ ผมลืมไปตั้งนานแล้ว ผมรู้ตัวว่าไม่เหมาะจะมีเมียเป็นดาราหนัง แล้วทำไมไม่แต่งงานกับเจ้า คุณพ่อจะให้พี่แต่ง แต่พี่แต่งไม่ได้ เจ้าไม่ได้รักพี่ และพี่ก็ไม่ได้รักเจ้า ดวงตาไอ้หยามเบิกกว้าง มองหน้าพี่ชายเหมือนค้นหาความจริงว่าปากกับใจของพี่ชายตรงกันหรือเปล่า พี่พูดความจริง เจ้ามีงานหมายจะต้องดูแลทางภาคเหนือ เธอก็มีงานจะต้องทำแทนคุณพ่อ เป็นงานชนิดเดียวกัน เมื่อแต่งงานกับเจ้าแล้วเธอกับเจ้าจะมีรสนิยมตรงกัน หายใจเป็นเรื่องป่าไม้เดียวกัน แสนศึกหัวเราะขัน สยามมองหน้าพี่ชายเหมือนไม่เชื่อหูตัวเอง พี่พูดความจริง พี่ไม่ได้รักเจ้า อีกอย่างหนึ่งพี่มีภาระต้องจัดการให้เรียบร้อยสักอย่างสองอย่าง จึงยังไม่พร้อมจะมีเมีย พี่มีภาระอะไร คำล่าก็เอื้องคำไงล่ะ พี่คิดว่าเธอคงไม่ตำหนิหากพี่จะให้ความอุปการะสองคนนี้ ไอ้หยามนิ่งฟัง คำล่าจะเป็นคนอย่างไรก็ตาม มีความผิดอย่างไม่น่าให้อภัยเลย เป็นคนเลวที่สุดในสายตาของทุกคน รวมทั้งพี่ด้วย แต่เมื่อยกเอาความเลวออกเสีย เขายังมีสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับ คือเป็นคนให้กำเนิดพี่ เสียงของแสนศึกแผ่วเบาจนหายเข้าไปในลำคอ ไอ้หยามกลายเป็นนักฟังที่ดีอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เขาเป็นผู้ให้กำเนิด แต่ไม่ใช่พ่อแม่ คนที่เป็นพ่อแม่พี่ก็คือพ่อแม่ของสยาม เพราะให้ความเลี้ยงดูอย่างดี ให้การศึกษาอย่างดี สร้างชีวิตหนึ่งจนเป็นคนเต็มคน พี่ต้องให้ความเคารพอย่างสูงในฐานะพ่อแม่ที่แท้จริง แสนศึกกล่าวต่อ ซุ้มเสียงและสีหน้าบอกความรู้สึกเศร้าโศกสุดซึ้ง ไอ้หยาม คงนิ่งฟังโดยดุษฎี เธอคงไม่ตำหนิพี่ถ้าพี่จะให้ความช่วยเหลือผู้หญิงคนหนึ่งที่ให้กำเนิดพี่ มันเป็นความจริงที่เราไม่อาจจะปฏิเสธได้ และเป็นเรื่องปฏิเสธไม่ได้อีกเหมือนกันว่า คนให้กำเนิดพี่สองคนเป็นคนเลวที่สุด ผมว่าเรื่องมันแล้วไปแล้วพี่อย่าพูดถึงมันอีกเลยครับ ไอ้หยามเอ่ยขัดขึ้น แสนศึก ยืนยันขึงขังว่า แล้วไม่ได้หรอก พี่ตั้งใจไว้นานแล้วจะพูดเรื่องกำเนิดของพี่กับเธอให้เข้าใจ พี่เป็นคนเคารพความจริงเหมือนกัน เป็นความผิดของพี่หรือที่พี่มีผู้ให้กำเนิดเป็นคนเลวอย่างนั้น แล้วเป็นความผิดของพี่หรือ ที่มาเป็นพี่น้องกับเธอ เป็นคำถามที่กล้าหาญและตรงไปตรงมาอย่างสยามก็นึกไม่ถึง จึงเดาไม่ออกว่าแสนศึกจะมาหมายไหน ไอ้หยามรู้สึกตื่นเต้น และความระแวง ทำให้ถามไปว่า พี่แสนโกรธที่ผมฆ่านายด่วนใช่ไหม เปล่าเลย เรื่องนั้นพี่ว่ามันเป็นเรื่องของกรรม ใครทำกรรมใดไว้ต้องได้รับกรรมนั้นเป็นธรรมดา ใครปลูกพริกต้องได้พริก ที่พี่พูดนี่เพื่อให้เธอเข้าใจว่า เรื่องราวทั้งหมดพี่ไม่รู้เรื่องเลย พี่ขอให้เธอเข้าใจพี่ให้ถูกเท่านั้น ผมเข้าใจพี่แสนทุกอย่าง ไม่ระแวงอะไรพี่อีกแล้ว พี่จะช่วยเหลือผู้ให้กำเนิดพี่ตามอัตภาพ เธอก็ไม่ตำหนิ เป็นสิทธิ์ของพี่แสนจะทำได้อย่างเสรีที่สุด แทนที่จะได้รับคำตำหนิ ควรได้รับการสรรเสริญเสียด้วยซ้ำ แสนศึกอึ้งไปครู่ใหญ่ จึงเอ่ยขึ้นเบาๆ พี่ขอบใจมากที่เข้าใจพี่ พี่แสนสบายใจได้เลย ผมเข้าใจพี่ดีทุกอย่าง ผมถึงต้องการให้พี่แต่งงานกับเจ้าประกายรัศมี และบริหารงานในฐานะผู้สืบมรดกคนหนึ่งยังไงล่ะ เรื่องแต่งงานกับเจ้าประกายรัศมีเลิกพูดกับพี่ได้แล้ว นอกจากพี่จะช่วยนางคำล่า พี่ยังจะต้องช่วยเอื้องคำอีก ตอนนี้แกเหลือตัวคนเดียว ถ้าพี่ไม่ยื่นมือเข้าช่วยเหลือ แกคงจะลำบากมากทีเดียว พี่อาจจะต้องรับแกไปอยู่กรุงเทพด้วย ส่งเสียให้แกเรียน ปั้นให้แกเป็นคนใหม่ ให้แกลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่ ไม่รู้ว่าเธอจะเห็นดีกับพี่ไหม ดีที่สุดเชียวครับ ไอ้หยามตอบโดยไม่ต้องคิด เธอว่างั้นหรือ เป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่ดีที่สุด ไม่ว่าเอื้องคำจะเป็นใครก็ตาม การให้ความโอบอุ้มคุ้มครองแก่คนยากไร้เป็นความดีงามทั้งนั้น แสนศึกขวามือน้องชายมาบีบกระชับ สบตานิ่ง พลางพูดอย่างหนักแน่น เธอเป็นคนมีน้ำใจประเสริฐ พี่เชื่อ แล้วก็ไม่ผิดหวังเลย ผมเชื่อและศรัทธาคนดี ไม่เกี่ยวกับเชื้อชาติฐานะหรือโคตรตระกูล ไม่เกี่ยวกับเงินกับทองหรือความมีหน้ามีตาทางสังคม แม่ขากล้วยปิ้งข้างถนนอาบเหงื่อต่างน้ำหาเงินเลี้ยงลูก แล้วส่งเสียให้ศึกษาเล่าเรียนผมก็นับถือและยกย่อง พี่ไม่สงสัยเลย ทำไมแม่ค้าในตลาดถึงยกย่องเธอ ยอดนักเลงอย่างผู้ใหญ่ลานยังยกหัวแม่มือให้ว่าเธอเป็นยอดคน พี่ออกจะยกย่องผมเกินไปแล้ว พี่พูดความจริง แล้วขอบอกตามตรงว่า วันนี้พี่สบายใจแล้ว เย็นนี้ถ้าเธอว่างพี่อยากจะชวนไปกราบฮวงสุยแม่ ไปจุดธูปจุดเทียนบอกคุณแม่ พี่กับเธอเข้าใจกันแล้ว ขอให้คุณแม่หมดห่วง พูดถึงแม่ ใบหน้าของสยามหม่นหมองลง แต่พยักหน้ารับคำ ก็ดีครับ พาเจ้าหมีไปด้วยไหม แล้วแต่พี่แสนสิครับ แล้วแต่เธอไม่ใช่พี่ ผมบอกเจ้าหมีแล้วให้แต่งงานกับพี่แสน บอกเมื่อไหร่ คืนสุดท้ายตอนสวดศพแม่ผมก็พูด แล้วเจ้าหมีว่ายังไง ฟังเฉยๆครับ แต่เจ้าหมีบอกกับพี่ว่าชาตินี้ถ้าไม่ได้แต่งงานกับเธอจะอยู่เป็นโสดตลอดชีวิต พูดเมื่อไหร่ครับ ไอ้หยามตื่นเต้นออกนอกหน้า พูดที่โรงพยาบาล วานหรือวานซืนนี่แหละ ถามจริงๆเถอะ พี่แสนไม่รักเจ้าหมีหรือ แสนศึกสั่นหัว ทำไมครับ เพราะเป็นคนที่เธอรัก หมายความว่าพี่แสนก็รักเหมือนกัน พี่ขอปฏิเสธเด็ดขาดไม่จริง งั้นคืนนั้นพาเจ้าหมีออกจากบ้านดึกๆทำไม มันความต้องการของเขาเอง และเราไม่ได้พูดเรื่องรักๆใคร่ๆกันสักคำเดียว งั้นพี่แสนก็รักโอบอ้อม พี่ขอบอกตามตรง เรื่องนี้พี่เลวมาก แต่ถ้าไม่ทำอย่างนั้นพี่ก็ไม่รู้เรื่องคุณแม่ เป็นครั้งแรกที่พี่เป็นคนไม่ซื่อ พูดอะไรไม่ตรงกับหัวใจ แล้วพี่ไม่คิดจะช่วยเหลือเธอหรือ ให้เธอเข้าไปอยู่ในคุกน่ะดีแล้ว อย่าให้มีเรื่องจองเวรกันอีกเลย งั้นพี่แสนรักใคร และจะแต่งงานกับใคร พี่ขอแต่งงานกับงานของพี่ก่อน ถึงมานาน ป่านนี้สุมอยู่ที่โต๊ะสูงท่วมหัวละมั้ง ผมก็จะแต่งงานกับป่าไม้ในป่ามั้ง อย่าให้เจ้าหมีต้องเสียใจเลย เจ้าหมีเป็นคนดีและเหมาะสมกับเธออย่างที่สุด พี่นอนพักผ่อนเสียเถอะ เย็นจะได้มีแรงไปเยี่ยมศพคุณแม่ พี่หายแล้ว ต้องเดินกระเพกเพราะแผลที่สะโพกหน่อยเดียว ขนาดเดินกระเพกไม่หน่อยหรอกครับ ต้องพักฝืนอีกหลายวัน พี่นอนเสียเถอะครับ เธอจะพักผ่อนก็บอกเถอะ หรือจะรีบไปคุยกับเจ้าหมีก็บอก พี่จะได้ล้มตัวลงนอนเดี๋ยวนี้ สิ้นคำ แสนศึกก็ค่อยๆตะแคงล้มตัวลงนอน และมองตามร่างของน้องชายจนลับไปจากประตู ค่ำแล้ว ไอ้หยามปรากฏตัวขึ้นที่หน้าหลานนิวมัทุรสของไอ้แก่นอย่างเงียบๆเขาอยู่ในชุดเสื้อขาวกางเกงสีเทา ไม่ฉูดฉาดเหมือนเมื่อก่อน ท่าทางก็เงียบเหงาเศร้าซึม เขาไปนั่งที่โต๊ะที่เคยนั่ง และไอ้แก่นถลาออกจากหลังหลานมาต้อนรับอย่างดีอกดีใจ พี่หยามไปไหนมา หายหน้าไปนาน ได้ข่าวว่าหนีออกจากบ้านไปกรุงเทพเหรอคะ หญิงสาวถามทันที ใครบอก เขาถามเบาๆ ไม่ทราบค่ะ เล่าเป็นตุเป็นตะว่าพี่หยามตามไปหามะลิ บาปกรรมเปล่าๆพี่ไปพิจิตรเพิ่งกลับมาวันนี้นี่เอง นี่ก็กลับจากเยี่ยมศพคุณแม่ เอาเหล้ามาดื่มสักขวดสิ หญิงสาวนำสิ่งที่เขาต้องการมาให้ สั่งเด็กให้ทำกับแกล้ม พลางบอกชายหนุ่ม วันนี้ปลาเสือไม่มีนะคะพี่หยาม ไม่มีก็ไม่ต้องหรอก เขาพูด พลางขวาหนังสือพิมพ์ที่อยู่ใกล้มือมาอ่านอย่างไม่ตั้งใจ ฉับพลันนั่นเอง ดวงตาของเขาก็เบิกกว้าง เมื่อเจอข่าวพาดหัวขนาดเคือง เสือแมน ขุนโจรปืนสายสิ้นชื่อ ดวลปืนกับนายพลตำรวจมือปราบกลางวงล้อมในบ้านเมียสาว ตำรวจสอบ พบก่อคดีสยองจนได้ชื่อว่าขุนโจรหลอยศพ และล่างลงไป มีภาพเสือแมนนอนตายจมกองเลือด เปิดคู่มือยังกุมกระชับ นิ้วแตะไก มีอะไรหรือพี่หยาม ไอ้แก่นถาม เมื่อเห็นความผิดปกติบนใบหน้าของไอ้หยาม เสือแมน เขาตอบสั้นๆทำไมคะ เสือแมนทำไม แก่นไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์หรือ ยังค่ะ มัวแต่ยุ่งทั้งวัน ไอ้แมนถูกตำรวจยิงตายเสียแล้ว ก็ไหนว่าเสือแมนยกพวกถล่มไอ้ด่วนช่วยคุณแม่พี่หยาม นั่นแหละตำรวจเขาตามล่า มันหนีจากปากน้ำโพเข้ากรุงเทพ ตำรวจกรุงเทพเหมือนปากน้ำโพเมื่อไหร่ มันลนหาที่แท้ๆเลย เขาสร้างกรรมไว้มากกรรมก็ตามทันสิพี่หยาม ไอ้นั่นพี่ไม่ว่า แต่มันเป็นเพื่อนพี่ มันดีกับพี่เสมอ บางอย่างมันผิดเพราะมันทนความไม่ยุติธรรมไม่ไหว ไอ้ที่มันผิดจริงๆก็มี ถ้ามันกบดานเป็นคนดีอยู่เขากะลาคงไม่ตาย โมนี้ดวงพี่หยามเป็นยังไงนะ มีแต่เรื่องหลายๆอย่างเรื่องเจ้าหมี ได้ข่าวจะแต่งงานกับพี่แสนศึก ใช่ไหมคะ คนสงสารพี่หยามกันใหญ่เลยค่ะ เป็นเรื่องที่ไอ้หยามรู้สึกกระอักกระอ่วนใจที่สุด ไม่รู้จะตอบอย่างไรดี จึงใช้เวลาคิดโดยการลินเหล้า เสียเพื่อนแล้วเสียคนรัก ที่หลายที่สุดคือเสียคุณแม่ เป็นแก่นคงเป็นบ้า หญิงสาวพูดต่อเมื่อเห็นเขาจิบเหล้าเฉย ไอ้หยามบางแก้ว แล้วมองหน้าหญิงสาว เขาอ่านความรู้สึกของหญิงสาวออก เธอต้องการให้เขาพูดว่า ถึงจะเคราะห์หลายเพียงไร พี่ก็ยังเคราะห์ดีที่มีไอ้แก่นเป็นที่รัก แต่เขาจะพูดอย่างนั้นได้อย่างไร ในเมื่อความรู้สึกของเขาที่มีต่อแก่น เพียงรักเหมือนน้องสาว แล้วเขาจะบอกได้อย่างไรว่าไม่ได้รักเธออย่างคู่รักเลย พี่หยามไม่สบาย แล้วไม่พอใจที่แก่นพูดหรือเปล่าคะ หญิงสาวเอียงคอถาม เปล่า เขาตอบสั้นๆแล้วทำไมไม่พูดล่ะคะ ก็ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไร เมื่อเจ้าหมีต้องแต่งงานกับพี่แสน พี่หยามก็ต้องตามมะลิไปอยู่บางกอก ทำไมจะต้องตามไป อ้าว ก็พี่หยามรักมะลิไม่ใช่เหรอคะ พี่ยังไม่คิดจะรักใครเลย อยากจะรักกัน แต่พี่ก็รักกันอย่างน้องสาวแล้ว พี่เป็นคนไม่มีน้องสาว มีแก่นเป็นน้องสาว และพี่ก็คิดว่าควรจะพอ รอไปจนกว่าแก่นจะหาคนรักให้พี่จะดีกว่า เขารู้สึกกระดากปากเหมือนกันที่ต้องยืมสำนวนในนิยายประโลมโลกมาใช้แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า แต่มันเป็นเรื่องช่วยไม่ได้ ถ้าไม่ทำอย่างนี้ หญิงสาวที่แสนดีคนหนึ่งจะเสียใจ เขาไม่อยากให้ไอ้แก่นเสียใจ ไอ้แก่นอึ้งไป รู้ตัวว่าเขาปิดหนทางอย่างชาญฉลาดเลย เลยไม่มีคำพูดจะโต้ตอบ เพราะเกิดอาการใจหาย และอยากจะร้องไห้ด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูก ต่างคนต่างเงียบ ไอ้หยามพูดต่อขลึมๆว่า พี่เป็นคนไม่ดีหลายอย่าง ใช้ชีวิตไม่ได้สติ หาสาระอะไรไม่ได้เลย พี่จึงคิดว่า ต่อไปนี้พี่จะทำงานเป็นเรื่องเป็นราวเสียที พี่หยามจะทำงานอะไรคะ หญิงสาวฝืนยิ้มและก็พูดกับเขา งานที่คุณพ่อทำอยู่นั่นแหละ ท่านปลดตัวเองออกจากตำแหน่ง แล้วแต่งตั้งให้พี่ดำเนินการแทนทั้งหมด ต่อไปต้องไปนอนในดงในป่า คงไม่มีเวลาออกมาเที่ยวกินเหล้าเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว พี่หยามจะไปเมื่อไหร่คะ สิ้นเดือนนี้ ก็อีกไม่กี่วัน ใช่ อีก2 วันเท่านั้นเอง พี่คงไม่ได้มาเมาที่หลานแก่นอีกนาน คงไม่ได้กินปลาเสือแรมเดือนเลยละทีเดียว พี่หยามต้องทำอย่างนั้นทำไมคะ หมายอยู่ในป่าตั้งหลายแห่ง ลาดยาวแม่วง แล้วก็โน่น ติดกำแพงเพชรโน่นอีก ด้านพิจิตรก็มี เป็นสัมปทานใหญ่ๆทั้งนั้น ถ้าไม่ดูแลใกล้ชิด คนลักลอบตัดหมด ไม่ได้เข้าเมืองเลยหรือคะ เข้าเหมือนกัน แต่นานทีปีหน ที่พี่หยามมานี่จะบอกลาแก่นหรือยังไงคะ บอกให้แก่นรู้จะได้ไม่สงสัยที่พี่หายไปไหน หญิงสาวพูดเสียงเครือว่า แก่นคงเหงา กว่าจะพบพี่คงเป็นปี อาจจะไม่ถึงกับอย่างนั้นหรอกเพียงแต่อาจจะไปพบพี่บ่อยเหมือนเมื่อก่อนเท่านั้น วันไหนเข้าเมืองพี่จะตรงมาหาแก่นทันที อีกหน่อยพี่หยามก็ต้องลืมน้องสาวผู้อาภัพหรอก ทำไมว่าอย่างนั้นล่ะ จริงๆนี่คะ งานดึงพี่หยามให้ห่างไปก่อน ต่อไปก็ผู้หญิงที่พี่หยามรักฉุดหลังไหว นับวันจะห่างกันและลืมกัน พูดอย่างนี้แก่นไม่คิด พี่กับแก่นเป็นเด็กปากน้ำโพด้วยกัน คิดค่ะ คิดนานแล้ว แก่นคือแก่นธรรมดา ไม่มีอะไรน่าประทับใจสำหรับพี่หยาม ฟังพูดสิ หรือไม่จริงคะ พี่มีน้องสาวคนเดียวจะลืมได้ยังไง จริงๆนะแก่น พี่คิดว่าแก่นเป็นน้องสาวแท้ๆของพี่ ถึงเราจะไม่ได้คลานตามกันออกมา พี่รู้สึกว่านั่นไม่ใช่ของแปลก สำคัญตรงที่เราหวังดีต่อกันด้วยความบริสุทธิ์ใจต่างหาก พี่หยามไม่ต้องหยามหรอกค่ะ สยามมองหน้าแก่นเขม็ง ทว่าสายตาอ่อนโยน หญิงสาวยิ้มคืนๆ ก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า เป็นอันว่าแก่นเข้าใจพี่หยามดีก็เหลือกัน แก่นจะพยายามรักพี่หยามให้เหมือนพี่ชายท้องเดียวกัน พี่หยามไม่ต้องพูดอะไรอีก ไอ้แก่น หญิงสาวยิ้ม น้ำตาที่กำลังคลอคลอ ล้นมาอย่างรวดเร็ว ไม่ถึงอึดใจก็ล่วงพลู แก่น ไอ้หยามใจหายมาก กระซิบเรียกชื่อหญิงสาว ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แก่นดีใจที่พี่หยามจะตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินเสียที ถ้ามีเวลาก็มาเยี่ยมแก่นบ้าง อย่าลืมแก่นเร็วนักนะคะ หญิงสาวพูดพลางรีบซับน้ำตาและยิ้มกับเขาอยู่ตลอดเวลา ไอ้หยามพูดไม่ออก ใจคอตีบตันจนพูดอะไรไม่ออก เขารู้ แก่นไม่ใช่คนโง่ เขารู้ตัวว่าเขาบอกกล่าวไม่ได้รักเธออย่างชู้สาวทางอ้อม และเธอยอมรับรู้ทางอ้อมด้วยน้ำตา คืนนั้น เขากลับบ้านด้วยความรู้สึกห่อเหี่ยว และนอนไม่หลับเกือบตลอดคืน จบตอนที่ 89 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อไป คือตอนที่ 90 ซึ่งเป็นตอนอวสานของเรื่องแควเสือแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะฮะ ขอบคุณหลายๆครับ